สียหายนะคะ เรามีวิทยากร 4 ท่านนะคะ มีอาจารย์เศรษฐภูมิบัวทอง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเครื่องมือด้านการประเมิน ผลตอบแทนทางสังคมวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ท่านที่2รองศาสตราจารย์ดรสันติแสงเลิศไสวนะคะ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรนะคะ แล้วก็อาจารย์วินิตตันสกุลผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำล่ะคะ แล้วก็อาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดผู้อำนวยการ Think Forward Center ศูนย์นโยบายเพื่ออนาคตนะคะงั้นขอเริ่มจากทางอาจารย์เศรษฐภูมิก่อนเลยนะคะ งานวิจัยอาจารย์เนี่ยคนอ้างอิงเยอะ เผื่ออาจารย์จะได้แชร์ไอเดียกับเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ ก
ได้เล็ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยด้วยบทบาทที่ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาเครื่องมือด้านการประเมินผลตอบแทนทางสังคมนะครับได้เอาโดยมีบทบาทในการประเมินผลกระทบนะฮะโดยใช้ดูมิติด้านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับแต่บังเอิญว่าเราได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปประเมินผลกระทบนะครับจากโครงการนะครับจากงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นนะครับโดยในสมัยนั้นเมื่อปี 2561 นะครับก็ได้เข้าไปทำการศึกษาของผลกระทบนะครับของโครงการประตูน้ำแพรกหนามแดงที่มีคุณปัญญาตกทองนะครับที่เป็นหัวหน้าโครงการในสมัยนั้นไม่แน่ใจว่าคุณปัญญาตกทองยังจำได้อยู่ไหมนะครับเราก็ได้เข้าไปทำเรื่องของการประเมินผลกระทบนะครับทางสังคมนะครับในสมัยนั้นเองเนี่ยเราตั้งใจจะไปศึกษาว่าโครงการที่ทางนักวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ยนะฮะได้ไปแก้ไขปัญหาเรื่อง ความขัดแย้งจากการใช้น้ำน้ำจืดน้ำเค็มหากย้อนไปในอดีตนะครับในพื้นที่ของตำบลแพรกหนามแดงเองเนี่ยนะฮะจะมีปัญหาก่อน 2520 เองเนี่ยเคยประสบปัญหาเรื่องน้ำทะเลลุกล้ำและเลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องความขัดแย้งจากการใช้น้ำทำให้ปัญหาเรื่องเกษตรกรในพื้นที่มีปัญหาขึ้นมานะครับแต่ภายหลังประมาณปี 2546 นะครับชาวบ้านก็มีกลไกในการคิดนวัตกรรมนะครับเพื่อท้องถิ่นของตัวเองโดยการออกแบบประตูน้ำนะครับมันเลยทำให้ระบบนิเวศในลำน้ำของตำบลแพรกหนามแดงเนี่ยมันฟื้นกลับคืนมานะครับแล้วเราก็เลยเข้าไปทำการศึกษานะครับในเรื่องของผลกระทบนะครับจากงานวิจัยที่ในบริเวณลำน้ำของตำบลแพรกหนามแดงนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่เดียวกับที่มีปัญหาเรื่องการระบาดในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีข้อมูลในการสนับสนุนในโอกาสนั้นนะครับจากการที่เราได้มีโอกาสไปติดตามนะครับในช่วงเดือนธันวาคม 2561 นะครับก็เข้าไปสำรวจในพื้นที่เข้าไปลงพื้นที่อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็เข้าไปสอบถามชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ในตำบลแพรกหนามแดงเองนะฮะเราเห็นในภาพนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยครับคุณลุงไม่แน่ใจว่าคุณลุงท่านนี้ชื่ออะไรนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับก็ ยังเก็บนะครับกุ้งนะครับตัวใหญ่มากนะครับจากรูปสะท้อนให้เห็นเนี่ยกุ้งน่าจะประมาณตัวเป็นโลนะครับโดยสมัยนั้นเองเนี่ยชาวบ้านเองในพื้นที่พบว่าก่อนมีโครงก่อนหลังจากที่ระบบนิเวศได้ฟื้นฟูขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันทำให้อาชีพประมงพื้นบ้านของในพื้นที่เนี่ยกลับคืนมานะครับค่อยๆเติบโตมากขึ้นโดยชาวบ้านสามารถหากินอยู่ในลำน้ำนะครับสามารถหากินหาอยู่ในลำน้ำและมีชาวประมงพื้นบ้านนอกเขตพื้นที่เนี่ยนะฮะเข้ามาหาอาศัยประโยชน์ด้วยนะครับก็คือเข้ามาทำประโยชน์ด้วยจากเดิม30รายกลายเป็น40รายมันสร้างเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะมากจากการสัมภาษณ์นะครับในงานวิจัยฉบับนี้นะครับที่เราเข้าไปศึกษาเราพบว่าชาวบ้านโดยเฉพาะแค่ประมงพื้นบ้านนะครับจะมีรายได้แน่นอนครับแต่ละวันไม่เท่ากันบางคนได้เยอะบางคนได้น้อยแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะสามารถทำประมงได้เฉลี่ยวันละประมาณ515 บาทต่อวันนะครับแต่ว่าแน่นอนไม่ได้ทุกวันก็อยู่ที่ประมาณ288วันนะครับต่อปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยด้วยระบบนิเวศตอนนั้นเนี่ยเราเห็นว่ามันค่อยๆกลับฟื้นฟูกลับมาแต่เราเจอปรากฏการณ์ในสมัยนั้นที่เราสัมภาษณ์พบว่าปลาหมอคางดำเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมันพบการแพร่ระบาดเกิดขึ้นมาโดยที่จะมีผลกระทบกับชุมชนจากการสำรวจโดยจากการสัมภาษณ์นะครับพบว่าไอตัวปลาหมอคางดำเนี่ยมันมีผลกระทบทำให้รายได้ของเขาลดลงในสมัยนั้นปี 59เนี่ยประมาณ 5% นะครับปี 60 ลดลง 10% ปี 61 ลดลง 15% โดยบนฐานขั้นต่ำนะครับโดยที่เราเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยคือโครงการที่ไอตัวการบนการในการงานวิจัยชิ้นนี้มันถูกครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ประตูน้ำแพรกหนามแดงซึ่งมันก็อยู่ในพื้นที่บริเวณแอเรียที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับโดยงานสมัยนั้นเองมันก็เลยทำให้เราทราบผลกระทบความเสียหายเนี่ยนะครับเราเลยได้ข้อมูล baseline เนี่ยเรามีการเข้าไปสัมภาษณ์เรื่องก่อนมีโครงการกับหลังมีโครงการเราพบว่าหลังมีโครงการเนี่ยมันทำให้ระบบนิเวศฟื้นฟูมากมันช่วยลดผลกระทบในเรื่องของ ตัวเรื่องมิติของผู้เลี้ยงปลานะครับผู้เลี้ยงกุ้งนะครับเราก็เลยเห็นประเด็น baseline ครับว่าก่อนที่ปลาหมอคางดำเนี่ยจะมีการระบาดเนี่ยชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่นะครับเราเลยนำเอางานวิจัยฉบับนี้นะครับเข้ามาประมวลอีกรอบหนึ่งเอามาประมวลอีกรอบบนฐานของ baseline ในพื้นที่นะครับเพื่อเข้ามาคำนวณว่าก่อนที่มันมีปลาหมอคางดำหรือช่วงระบาดปลาหมอคางดำเนี่ยยังไม่ระบาดหนักๆเหล่านี้ชาวบ้านเขามีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขามีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับโดยในพื้นที่ที่เราเข้าไปทำการศึกษาเนี่ยเราเข้าไปเก็บข้อมูลย้อนหลังนะครับโดยเข้าไปขอข้อมูลโดยข้อมูล literature review นะครับจากกรมประมงในพื้นที่นะครับแล้วรวมถึงการใช้ข้อมูลในพื้นที่นะครับแล้วก็เราพบว่าตั้งแต่ปี 2551 นะครับถึง 2561 เนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีการเพาะในการบริการในการเลี้ยงปลานิลนะครับอยู่ที่ประมาณ ปีละประมาณเฉลี่ยนะครับ300 กว่าตันนะครับต่อปีนะครับแต่ละปีก็ไม่เท่ากันแต่ว่าในช่วงการระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยมันก็จะเห็นในเชิงของทิศทางของตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นลดลงนะครับแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีดัชนีชี้วัดว่าไอ้ตัวปัญหาปลาหมอคางดำที่มันมีปัญหาเหล่านี้ที่มันระบาดในช่วงปี 59 นะครับมันมีผลปัจจัย factor เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แต่เราพบว่ามันก็มี factor บางตัวก็คือเรื่องของตอนในสมัยนั้นเนี่ยการแอบปล่อยน้ำเสียนะครับตรงแถวแถวราชบุรีเนี่ยลงมามันก็มีบทบาทหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ตัวมิติของรายได้ในพื้นที่ลดลงแต่มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดนั้นนะครับแต่เราพบว่าในช่วงประมาณปี 2550 นะ50 นะครับจนถึง 2561 เนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยมีอาชีพผู้เลี้ยงกุ้งทะเลนะครับในพื้นที่เนี่ยนะครับโดยถ้าเราดูค่าเฉลี่ยนะครับพบว่าเดิมเนี่ยชาวบ้านจะมีรายได้นะครับเพาะเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาจะมีปริมาณกุ้งนะครับในพื้นที่นะฮะอยู่ที่ประมาณ743 ตันต่อปีนะครับโดยที่จะมีมูลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ100 กว่าล้านบาทต่อปีไปแล้วนะครับอันนี้คือเดิมนะครับแต่ว่าจากการที่เราดูภาพข่าวและจากการที่เราดูสื่อเราพบว่าในพื้นที่เองเนี่ยเราเจอประเด็นปัญหาการเปลี่ยนอาชีพที่จากการที่เคยเลี้ยงกุ้งได้ก็ต้องกลับไปสู้ด้วยเอากระพงมาเลี้ยงแล้วสุดท้ายก็ขาดทุนแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างนั้นดังนั้นในเชิงผลกระทบทางเศรษฐกิจตัวนี้ก็เป็นข้อที่ชัดเจนนะครับรวมถึงรายได้จากเกิดที่เคยหากินหาอยู่ในลำน้ำเนี่ยวันละ500กว่าบาทนะในวันนี้เองเนี่ยเราพบว่าปริมาณกุ้งในลำน้ำเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยสะท้อนเห็นว่าในอดีตเขาเคยได้รับอย่างนี้อย่างได้รับเรื่องของรายได้ตรงนี้แต่ปัจจุบันเนี้ยก็รายได้ตรงนี้ก็คงจะสูญหายไปแต่ก็ต้องมาเรื่องของปลาหมอคางดำที่กิโลกรัมละ6 บาทนะฮะโดยเฉลี่ยเนี่ยเรายังไม่ได้คิดบนฐานมูลค่าปัจจุบันสุทธิยังไม่ได้คิดบนฐานของตัวกำไรสุทธินะฮะเราพบว่ามูลค่าของเงินที่มันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในพื้นที่เหล่านี้เราพบว่าโดยใช้ baseline ค่าเฉลี่ยในปี 2561 เนี่ยจะสูงที่ประมาณ131 ล้านกว่าบาทต่อปีนะครับแต่ถ้าเกิดคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันสุทธิเนี่ยปัจจุบันนี้อาจจะมีมูลค่าที่สูงกว่านี้นะครับดังนั้นหากเรามองไว้ว่า ในตัวเลขที่เราเห็นในโชว์ตัวเลขเนี่ยฮะมันยังไม่ครอบคลุมเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นมันเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นแค่ในเชิงของพื้นที่แพรกหนามแดงเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้คำนวณถึงมูลค่าทางด้านเศรษฐทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเรามองจริงๆมิติเหล่านี้ถ้าเราพูดจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าข้อสมมติฐานเป็นจริงว่ามีผู้ก่อผลกระทบนะครับเราจำเป็นจะต้องมีกลไกที่ตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยผู้ก่อผลกระทบเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่ต้องชดเชยหรือได้ต้องเป็นผู้ต้องได้รับต้องชดเชยความเสียหายแก่ผู้ได้รับผลกระทบหรือ polluter pay principle นะครับในส่วนนี้เองเนี่ยมันจะมีหลักการอะไรได้บ้างนะครับในการที่เราจะเรียกร้องมิติของค่าเสียหายหากเราดูมิติของความเสียหาย โยงกับตัวมูลค่าที่เกิดขึ้นแน่นอนครับมันมีมูลค่าความเสียหายด้านการตลาดมันมีมูลค่าความเสียหายด้านการปกป้องหรือฟื้นฟูและรวมถึงระบบนิเวศเนี่ยที่จะต้องโอนมูลค่าในส่วนที่มันไม่ได้มีตัวเงินนะครับโดยจริงๆหลักของเครื่องมือเศรษฐศาสตร์นะครับอย่างที่อาจารย์นนท์ได้พูดมาสักครู่แล้วครับว่ามันมีมูลค่าตั้งแต่ use value และ non use value ตัว use value คือการใช้อยู่การใช้กินความเสียหายก็คือ direct use value โดยตรงแต่ non use value ล่ะความเสียหายในระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมล่ะมันจะมีมิติอาจจะมีมาตรการหรือเครื่องมืออะไรในการที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการในระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมนะครับโดยแน่นอนไอ้เครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าจะนำมาซึ่งกลไกในการวิเคราะห์ได้นะครับแต่จำเป็นจะต้องอาศัย baseline หรือข้อพื้นที่ area เชิงระบาดชัดเจน พื้นที่ช่วงเวลาหรือช่วงผลกระทบที่ชัดเจนนะครับในพื้นที่เหล่านี้นักเศรษฐศาสตร์ยังมีเครื่องมือในเรื่องของการประเมินความพึงพอใจไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเรื่อง Contingent Valuation Method นะครับตัวเรื่องของ Choice Experiment Method นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะมาโยงคุยกันว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้มันจะไปช่วยในการคำนวณที่เป็นตัว non use value ได้หรือไม่หรือเครื่องมือที่มันไม่ใช่เป็นมูลค่าที่เสียหายโดยตรงแต่แน่นอนวันนี้หลักฐานเชิงประจักษ์คือความเสียหายโดยตรงที่มันเกิดขึ้นกับการหากินหาอยู่และการใช้รวมถึงรายได้ที่หดตัวไปรวมถึงสิ่งที่รัฐบาลต้องเยียวยาดังนั้นหากในมุมมองของกลไกที่เราจะต้องไปสู้หรือไปดำเนินการในเชิงของหลักฐานเชิงประจักษ์สำหรับส่วนตัวเองก็ยังกังวลว่าถ้าเราสู้ประเด็นเรื่องของความเสียหายเหล่านี้เองเนี่ยไม่แน่ใจว่าศาลเองเนี่ยจะมีความรู้หรือมีความพิจารณาในหลักฐานที่มันเป็นตัว non use value แค่ไหนดังนั้นเราเลยมีข้อเสนอครับว่าแน่นอนครับแน่นอนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผู้ก่อผลกระทบจำเป็นจะต้องเป็นผู้จ่ายอยู่แล้วนะครับดังนั้นมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นด้านอาชีพที่รับผลกระทบย้อนหลังเนี่ยเราแน่นอนว่ามันต้องมี baseline ครับว่าจริงๆแล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันเสียขึ้นเท่าไหร่หากเราดู baseline ตามของธรรมศาสตร์นะครับมูลค่ามันจะค่อยๆรุนแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นตั้งแต่ปี59 60 61นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับรุนแรงถึงขนาดแบบทำให้ล้มหายตายจากทั้งกระดานแต่ถ้าดูตามสื่อหรือข้อมูลสื่อเนี่ยครับจะพบว่าความเสียหายที่ทำให้คนเนี่ยอย่างเป็นที่ประจักษ์และเด่นชัดเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงประมาณปี 63 64นะครับช่วงก่อนโควิดเหล่านี้ดังนั้นผลกระทบเราต้องหา baseline ช่วงพศก่อนว่าเราจะต้องไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงย้อนหลังลงไปเนี่ยที่วันนี้เองที่มันมีจุดรับซื้อปลาหมอคางดำคือ 75 จุดในพื้นที่ระบาดเหล่านี้เราอาจจะต้องอาศัยกลไกของอปทเหล่านี้เข้าไปในการสำรวจหรือเข้าไปเอาตัวเรื่องของการเยียวยาหรือทำ database เก็บไว้แต่ผมเชื่อว่ากรมประมงเองเนี่ยมันมีตัวเลขหรือมี Data เก็บอยู่แล้วดังนั้นตัวมิติตรงนี้หลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราน่าจะเอามาพิจารณาก็คือว่าไอ้บทบาทของคนที่เคยเลี้ยงกุ้งเหล่านี้เราต้องเปลี่ยนอาชีพไปเลี้ยงปลากระพงเหล่านี้มันเกิดจากปัจจัยเรื่องปลาหมอคางดำหรือไม่เขาจึงเอากระพงมาช่วยเยียวยาหรือไม่ฉะนั้นตัวหลักฐานตรงนี้ก็จะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าคนกลุ่มนี้คือคนได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงหรือไม่อันที่สองก็คือ เรื่องของกลไกในการที่จะต้องไปฟื้นฟูหรือกลไกที่ต้องไปชดเชยเยียวยาเหล่านี้วันนี้เองรัฐบาลเองเนี่ยจะต้องเข้าไปฟื้นฟูระบบนิเวศที่รัฐบาลต้องจ่ายโดยวันนี้นะครับโดยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ถ้าเกิดเราพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้ก่อผลกระทบเนี่ยนะครับวันนี้เองเนี่ยจากเดิมวันนี้ปลาหมอคางดำมันมีมูลค่าตลาดเพียงแค่6บาทต่อกิโลกรัมแต่รัฐบาลต้องใช้เงินอยู่ที่ประมาณ20บาทต่อกิโลกรัมโดยแบ่งเป็น15บาทในการรับซื้อและแบ่งอีกประมาณนะครับ5บาทเนี่ยโดยเป็นกลไกในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ดังนั้น ส่วนต่างตัวนี้9บาทบวก5บาทตัวนี้อาจจำเป็นจะต้องเรียกเก็บจากผู้ก่อผลกระทบผู้ก่อผลภัยพิบัติทางระบบนิเวศเหล่านี้กลับคืนมานะครับแล้วแน่นอนว่าอันนี้เป็น direct use ส่วน indirect use value เนี่ยจำเป็นจะต้องมีกลไกการศึกษาและก็ต้องจำเป็นจะต้องในการศึกษาพื้นที่และไทม์ไลน์ระบบนิเวศต่อจิ๊กซอว์ความชัดเจนหลักฐานเชิงประจักษ์เหล่านี้เพื่อเอามาใช้ในการทำเครื่องมือพวก CVM นะครับเพื่อชดเชยเรียกร้องค่าเสียหายและค่าชดเชยค่าเสียโอกาสของประเทศนะครับก็ขอบคุณครับอันนี้เป็นข้อเสนอคร่าวๆที่เห็นนะครับเป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลย